สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงตลาดเวียงเนาะวันนี้พี่
เหวี่ยงมากแต่ว่าจะบอกว่าถ้าตลาดเหวี่ยงขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับ DW แล้วอ่ะผมบอกเลยว่าชอบ
โอ้
DW เนี่ยเราจะไม่ชอบตลาดที่แกว่งตัวแคบๆเพราะว่าเล่นแล้วมันไม่ได้เงิน
เงียบเงียบ อืม ค่ะเมื่อเช้าได้อะไรบ้างพี่
นะครับ อะไรนะครับ
เมื่อเช้าได้อะไรบ้าง
อ๋อก็ไม่ได้อะไรมากครับเปิด short ลงมานิดหน่อย <laughs> ตัวเซ็ต 50อ่าฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ่ะ
อ่าฮะ
เห็นตัว
แต่ต้องบอกว่าช่วงจังหวะอย่างนี้นะครับเป็นจังหวะที่เหมาะสมกับการเล่น
อ่ะ ค่ะ
DW นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันมีการแกว่งลงที่แกว่งลงก็ลงรุนแรงนะครับแล้วเวลาดีดกลับขึ้นมาก็ดีดกลับได้แรง
รืด อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า DW เนี่ย เขาก็ออกมาเพื่อ หลักๆก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว
รองรับตลาดผันผวนเนาะ
นะครับ ใช่ใช่สำหรับการเล่นกับความผันผวนมากๆแล้วเป็นการ คูณกำไรเข้าไปหรือคูณขาดทุนเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้วันนี้เนี่ยที่ดูเนี่ยว่าเห็นเมื่อเช้าคุณต้องถามเกี่ยวกับตัวเซ็ต50 นะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะพี่ป้อม
เซ็ต50ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าตัวฝั่ง ตอนนี้ตัวผมเองก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับการเล่นตัวเซ็ต50เหมือนกันนะครับปัญหาหลักเลยมาดูฝั่งตัว
ค่ะ
call กันนิดนึงก่อนนะครับ
ของค่ายไหนตัวอย่างเลย
ฝั่งตัว อะไรนะครับ
เอาตัวอย่างเลยค่ายไหน
ไม่อันนี้เป็นทุกค่ายเหมือนกันหมดเลยคือต้องบอกว่าตัว
อ๋อเป็นค่ายค่ะ ค่ะ
call เนี่ย หาตัวเล่นได้ค่อนข้างยาก
อ๋อไม่เล่นเลย
นะครับ คือออกเราเห็นในกระดานเนี่ยตัว call เนี่ยเห็นมีทั้ง ซีรีส์1601 1602 1603อะไรเนี่ย
ค่ะ
คือแต่ละค่ายออกมาหลายซีรีส์แต่เล่นได้จริงๆอ่ะซีรีส์เดียว อย่างของ01เนี่ยก็คือ 011603F นะครับ คือดีที่สุดแล้วต้องบอกว่าดีที่สุดแล้วที่เล่นได้ นะครับอย่างตัว13ก็เป็น 1603A หรือว่าตัว28นะก็จะเป็นตัว 1602A ถามว่าทำไมมันดูดีที่สุดเพราะว่า มันใช้ตัวฟิวเจอร์น้อยที่สุด นะครับ
ค่ะ
นี่น้อยที่สุดแล้วก็ยังใช้ประมาณ 1.8 ถึง 2 จุดของฟิวเจอร์นะครับถ้าเราไปเล่นตัวอื่นนะครับบางตัวเนี่ยบางตัวใช้
ค่ะ
5 จุดก็มีนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเล่น
ค่ะ
5 จุดฟิวเจอร์เนี่ยแล้วไม่เห็นตลาดลักษณะนี้เนี่ย ลักษณะวันนี้เนี่ยไม่ได้เงินแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัว call ปัญหาของตัว call ตอนนี้คือ แต่ละค่ายเนี่ย หลักๆเล่นได้แค่ตัวเดียว
อืม
ตัวเดียวของแต่ละค่ายเขาเลยนะครับ
ทำไมล่ะฮะพี่ทำไมอ่ะ
เขายังไม่ยอมออกตัวใหม่ เออ ผมพยายามเร่งเขาแล้วบอกว่ามีตัวใหม่ มาทดแทนไหมเพราะอันเนี้ยแต่ละค่ายก็ใช้กันเยอะเยอะใช้กันเกือบ2จุดนะมาเล่นยากเขาบอกว่าขอดูนิดนึงก่อนดีกว่าเพราะว่าตลาดผันผวนกลัวเขาบอกว่ากลัวว่าออกมาแล้วจะเสียของเนื่องจากว่าถ้าตลาดลงไปอีกมันก็ใช้เยอะอยู่ดีแหละครับ
อืม อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะหาจังหวะที่คิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะหยุดลงแล้วแล้วเขาถึงจะออกนะครับในขณะที่
ค่ะ
คุณม่อนถ้าเราดูตัว put เนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนว่าตัว
ค่ะ
put เนี่ยมีหลายตัวให้เล่นนะ
เอาตัวไหนเอาตัวยกที่จะดูตาม
ตัว put ที่ต้องบอกว่าตัว put ที่เร็วที่สุดในกระดานตอนนี้นะครับเป็น put ของค่าย13ตัว1601แต่ตัวเนี้ยเหลืออายุแค่20วัน มันจะใช้ future แค่ประมาณ 0.5 ก็ขยับตัว DW ได้ช่องหนึ่งละแต่ทีนี้ก็มีข้อเสียอีกนิดนึงคือตอนนี้ด้วยความที่พอไปซื้อตัว
อืม
put เนี่ยนะครับแต่ละค่ายก็วาง bid offer น้อย
ค่ะอ่ะ
นะและนอกจากน้อยแล้วอย่างตัวของ <coughs> อย่างของค่าย28หรือของค่าย13เนี่ยอย่าง13ตัว1601เนี่ยนะครับหรือว่า28ตัว put 1601B เนี่ยก็บอกเลยว่า offer แทบไม่มีให้ซื้อเลยคือเหมือนกับว่าถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องยอมซื้อที่มัน
ค่ะ
แพงขึ้นไปอีกช่องนึง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า put เนี่ยมันน่าเล่นแต่ว่าด้วยความที่
เดี๋ยว
ทางผู้ออกเขาก็มองว่าความเสี่ยงสูงเขา
อืม
ก็จะวางทางๆนิดนึง
คือผู้ออกเขาเสี่ยงเจ้ามือเสี่ยงใช่ไหมเจ้ามือเลยไม่เล่นอ่ะ
ใช่ก็เราพูดตรงๆเราก็พูดตรงๆอย่างนั้นแหละอ่าฮะ
ถูกใช่ไหมพี่แหม เข้าใจกันหน่อย เจ้ามือไม่ยอมเสียเยอะ
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นฝั่งตัว
ไม่ออก
call เนี่ยไม่มีปัญหานะเขาวางให้เราเล่นได้เลยเพราะว่ามันใช้
ค่ะ ค่ะ
ฟิวเจอร์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ผมก็พยายามจะแบบว่า
จ้ะ ค่ะพี่ป้อมอย่างนี้เขาก็เอาเปรียบดิเวลาเขาได้ก็ออกกันเสียไม่ออกกันเลย
ถ้าจะมองอย่างนั้นคือแต่ว่าจะบอกว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนิดนึงนะ
ค่ะ
เวลาเจ๊งนี่เจ๊งกันเยอะเลยนะหมายถึงผู้ออกเนี่ยนะครับเพราะว่าเอาอันนี้เป็นข้อมูลมาละกันนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะพี่
DW ที่เป็นหุ้นสื่อสารเนี่ย
ค่ะ
นะครับ DW ที่เป็นหุ้นสื่อสารเนี่ย เจ้ามือ เจ๊งทุกเจ้า
พี่ป้อม หมดเวลา
อ่าฮะ
พอเนาะเดี๋ยวไป
โอเคได้
เดี๋ยวต่อกันมันเลย
ครับ ได้ครับ
โอเคเจ้ามือเจ๊งทุกเจ้าเดี๋ยวนะเจ้ามือเจ๊งทุกเจ้าเพราะอะไรขอสักดอกหนึ่ง
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ เจ๊งทุกเจ้าเพราะว่าเขาป้องกันความเสี่ยงไม่ทันเพราะตอนที่ไอ้พวก สื่อสารมันลงมาเนี่ยโอ้โหมันทุบหายทุบหายอะครับ
โอ้เหรอ
ทุบที 3-4 ช่องรวดเนี่ยเขาปิดเขาเหมือนกับว่าเขาเปิดปิด
มีเจ้ามือเจ๊งด้วย
position ป้องกันความเสี่ยงเขาไม่ทันก็เลยเสียหาย
เออเออ แล้วพวกเราเล่นได้ไหมตอนที่เจ้ามือเจ๊งอ่ะ
นักลงทุนยังเล่นได้นะตอนนั้นคือในช่วงแรกๆไงเขายังไม่รู้ไงฮะ
โอ้ ค่ะ
<laughs> เขายังไม่คิดว่าเขาจะเจ๊งไงเขาก็เลยยังมีวางให้เรา
อ่ะอ่ะ
แต่พอเขารู้ตัวปุ๊บเขาก็หายหมดแล้วเหมือนกัน
ถอน เลยอ่ะเข้าใจละพี่ป้อมขอบคุณนะคะ
อ่าฮะ ครับผม ครับโอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะ มีตอน